สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ James จะมาเล่าประวัติโบสถ์สีน้ำเงินวัดปากน้ำแขมหมูนะคะ จังหวัด จันทบุรีค่ะเพื่อนๆวัดปากน้ำแขมหมูนะคะ วัดสวยในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี มาที่เดียวนะคะ ได้ทั้งไหว้ พระบุญได้ทั้งรูปสวยด้วยนะคะ ที่มา ที่ไปของโบสถ์สวยๆแห่งนี้นะคะ ที่เน้นโทนสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ ตัดกับสีขาวมาจากโบสถ์หลังเก่าที่ได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2489 นะคะ เริ่มชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาทางวัดและชาวบ้านจึงมีมติร่วมกันที่จะดำเนินการรื้อโบสถ์เก่านะคะ หลังเก่านะคะ และสร้างโบสถ์หลังใหม่ขึ้นนะคะ และด้วยเป็นวัดที่อยู่ติดทะเลจึงต้องหาวัสดุที่มีความมั่นคงแข็งแรง และทนต่อน้ำเค็มและทะเลที่กัดกร่อนตลอด เวลาจึงใช้เซรามิกโบราณที่ใช้สีพื้นเพียงสองสีคือสีน้ำเงินและสีขาวที่มาความเงางามคงทนมาเคลือบชั้นปูนป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะคะทำให้โบสถ์ออกมาสวยงาม แปลกตาเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอย่างที่เห็นในปัจจุบันค่ะเพื่อนๆ